อ้าวเสร็จแล้วเด้อต้มแซ่บ ต้มแซ่บกระดูกเป็ดด้วยครับอืม
อืม ต้มต้มกระดูกเป็ด
อืมต้มแซ่บ
เป็ดเทศก็มีพอส่ำนี่แหละมันบ่ค่อยมีเนี่ยหรอก
อืม
บ่คือไก่คือหยังนี่ อืมแต่ว่าความแซ่บเนี่ยบ่ปรานีไผเด้นี่
อืม
หอม
หอมมื้อนี้
แซ่บคือเก่าล่ะ
เหงื่อแตกเหงื่อแตนกันมื้อนี้
อืม การบ้านนาเฮา
แซ่บเหงื่อแตกเหงื่อแตนครับ
มา โทษโทษโทษบาด
อืม
แซ่บคือเก่าล่ะ
ตามสั่งตามสั่งได้แล้ว
อืม
ต้มแซ่บลาบเป็ด
อืม
เด้อเด้อ
อ่ะลองชิมลองชิม
อืม
ลองชิมลองชิม
ต้มแซ่บ
เป็นไงบัด
อืมแซ่บอีหลี
อ่า
อืมครับ
หอมขึ้นช่ายจักหน่อยบ่ เข้ากันเป๊ะ
อืม ลาบเป็ด อืม
มาบัดนี้ลาบโต๊ะ
โหระพาจังหน่อย อืมครับครับผ่านผ่านผ่าน เจ้า โอ้แซ่บหลาย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้ออืม ซ้ำจังเลย อืม
อืม
ขนาด
เอา
โอ้ยแซ่บ
อีกเอาอีกเอาอีก
ว้า สุดยอดเลย หยุดไม่ได้แซ่บเหงื่อแตกเหงื่อแตนครับโอ้